ใช่ หูบ่ไง
มันหากับเขาเนาะ
อืมเอาโจบุเนาะ
ปากกาจบ ยาน เอ๊ะ เฮ้ยจบอ่ะมีแต่นั้น
บ่ได้
จะมือกัน
บ่มีช้
มันมันบ่มี จบบ่มี
ำเบิ่ง ดูมังกร อืมบ่ลมกับปั้นพี่น้องเอ้ย อือหือ บ่ได้ หูน้อย กระปั้นปันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยโพ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน วันนี้มาพบกับซ่องคำกอง channel คือเก่าพี่น้อง วันนี้คำกองพา ท่านผู้ชมไป เลาะป่าปามหากระปูพี่น้องอยู่ข้างๆสวนทุเรียนเฮานี่แหละเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้สาวบุไรได้ย่างไปก่อนปุ๊ เฮาก็วางๆในยามแรงๆไปสิได้หรือบ่ได้ก็ไปหาเบิ่งรับชมนำกันพี่น้อง โอเคพี่น้องโอ้ สาวบุไรอยู่ข้างหน้าไปละ ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิได้บ่ เออ จกเอาบ่ อืมนี่หูกระปู เห็นอะไรยังเอาได้บานนี่ ฮะหาพะหาปาม พี่น้องเอ้ย หาพะหาปามบ่คือโจกกลางหน้าเด้อ อืม โอ้ เสพกันบ่มีบาน มีเสพยังพอไหว เล็กดอก โอ้ เห็นแต่หูมันเอาบ่ได้จกก็แข็งตึงเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา โอ้นี่
เข้าไปใน
ปลาปามทั้งหมด ผมมาหาขุดกระปูอยู่นี่ แถวนี้เด้มีบ่
ต้องหาหาไกลมา
บ่มี
คือเลิกแต่คำ
เลิกอีหลีได้ นี่ นี่ก็หูปูนี่ ตัวใหญ่เลย อ๋อ
ยกมือคำเจ้าที่มือใหญ่
มือใหญ่ว่ะ
เลิกกันเลย
ใช่ มือใหญ่ก็เฮ็ดให้ยังถึงบัดนี้
ถึงบ่
มาเลาะป่าเลาะดงแล้วล่ะ เห็นแต่หูมัน เห็นแต่หูกระปูผม
ตัวนี้ให้หูน้อย
อัดดังข้างใน จกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จะบุกมาการอ่ะ
ตอนแรงตอนแรงมาการเอาเนาะ
มาการที่นี่ที่ได้กินด้วย
เออตอนแรงมาการเอานี่เด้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  นี่ขี้คุยมัน นี่อัดใหม่ๆนี่ นี่ทางมันไปนี่
แค่หูกระปู
อืม นี่ตัวน้อยๆนี่ได้ นี่ บางนี่พี่น้องก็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  มันสิเป็นพ่อกินนี่บ่นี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 ่ ว้าว
ช้อนเนาะ
สำเร็จมือ
แกงเนี่ยค่ะ มาเบิ่งข้างนี้
กระปูสำเร็จมือพอ
บัวเฮานะ
อ่าลืมมันใส่ละ เอาโบก่อน เอา นี่ ได้ตัวหนึ่ง อย่างน้ำเลยได้พี่น้อง เนี่ยว่ากระปูแลนขึ้น เป็นงาปลาปาม
แต่คืนนี้มันร้องหู
โอ้มีกลางคืนมันเอาหากินนั่นนี่แหละนี่
ดูมันเอามา
ตามมันนี่แหละนี่ตามก้านปาล์มนี่นะ มันออกจาก มันออกจากหู แต่กลางเว้นมันสิบออกกระปูนะ ป่ายานี่มันต้องมีในลีตามป่ายานี่พวก
หูกระปู
หูกระปูสลานที่พี่น้องไหม แต่เอาไปได้
ตัวนี้ค่ะ
นี่นี่ นี่
กำปั้น
จกบ่ได้นี่ นี่พี่น้อง หูกระปู มอง เอ๊ะอืม ฮะ เออกระปูน้อยอะไรด่ะ พอดีห้าเล็บนี่ด่ะ นี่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 
พอร้องหูใหญ่ใช่ไหม
นี่นี่มาให้เบิ้งนี่ โมเชอนี่
ผมแม่มันเข้าหูเก่า
นี่นี่ นี่พี่น้องใหญ่มือน้อยนี่
โมแมนบ่อันนั้นตูมันเข้าหู
เบิ้งในใหญ่ชำได้ฉะฮะ พอดีห้าโปมือเอ้ยอันเด้นีบเลยเด้เอา ใช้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  เบิ้งนี่ ใหญ่บ่ หืม
สุกน้อยนะครับ หาหลายตู
จับเบิ้งเนาะ
สุกตู
นี่นี่ อืม อืม ล้างนี่
เอ๊ะไปครับ
นี่
อืมอันนี้ได้กระปูนะ
กระปู กระปูหน้า
ไม่ใช่ตัวนึงอะ
ไปแล้ว เขาหูอีกแล้ว
อืม นี่นะ ตัวแม่
นี่ ตัวแม่ โอ้
หูมาเป็นบ้าน
ย หูบักใหญ่หู
มันมีแล้วกระปูนะ
แบบนี้นะ
โอ้ยมาการเขาได้สุดเลย
อืม ใช่ หูบักใหญ่
มันหากับเขาเนาะ
อืมเอาโจบุเนาะ
ปากกาจบ ยาน เอ๊ะ เฮ้ยจกมีแต่นั้น
บ่ได้
จะมือกัน
บ่มีช้ำ
มันมันบ่มี จบบ่มี
เบิ่ง ดูบังก่อน อืมบ่ลมกับปั้นพี่น้องเลย อือหือบ่ได้ หูน้อย กับปั้นพันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยโพ
โอ้ลูกปลาไหลจ้ะแล้ววิ่งจะมาทอนกับท้องนี้
ของข้างโซนพี่น้องทางไปเลย ให้ยังอันนี้ ล้างตีน
โอ้ แล้วกิน ใส่มันมันม้วนเหรอ
ล้างตีนพอ ข้ามสะพานนี่ก่อนนี่พอ เป็นแต่เสียวเด้
ไปได้
เอาไปย่างไปเลย ย่างเห็ดไวๆแล้วล่ะย่างผ้าพุ่นเลยนะย่างเลย
โอ้
ยังเลยกวิท
มองนี่
เออลีลา <laughs> ลีลาย้อนให้เต็กละ
หนึ่งสอง
เออ อืม ใต้สะพานไม้น้อยๆนึงนี่พี่น้องไม้ สี่แปดซ้ำ เอาไต่ข้ามก่อน อึบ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 อืม หลังจากไปหากระปูพี่น้องได้กระปูน้อยสองโต สองก็บ่เห็น ในทางนี้ละ ก็เลยกลายมา จุดขี้เยอะ กลางสวนทุเรียนเลย หาจุดขี้เยอะก่อน จุดขี้เยอะกลางสวนทุเรียน ขวัญกุ้ม อืม นี่มาทุเรียนมากนี่ก็ง่ายแล้ว เราจะได้กินแล้ว เลอะมากเดียว โอ้ ควันจิจิแล้ว นี่ มางามงาม โอ้ อย่าฟังไปเช้านี้มดละ ว้าวไหวเลย ต้นนี้เจ็ดเข็ม มือละ เดี๋ยวมาทอดพี่น้อง เดี๋ยวมาทอด ฝังมือเช้านี้สั่งอยู่สองต้น แล้วก็ต้นนี้ต้นที่สอง ฝังเข็มมือเช้านี้นี่ นี่แปดเข็มต้นนี้ จัดไปแปดเข็มเมื่อเช้านี้ ฝังเข็มต้นทุเรียนนี่แปดเข็ม บรรยากาศ กลางสวน คอยคำลงแรง บรรยากาศกลางสวนพี่น้องเลย หลังจาก มาแต่ เราหาขุดกระปู ได้กระปูสองโต ก็เลยมาแวะจุด อ่าขี้เหงื่ออยู่กลางสวน วิถีชีวิตง่ายๆพี่น้อง บ่มีอย่างไร อ่ามื้อแลงยังไปการเบิ่งพี่น้องว่ามันสิมีบ่เพราะว่ากลางเว้นนี่มัน ยังบ่มันบ่ทันออกมานะ มันบ่ทันออกมาหากินแล้วก็ โตมันก็น้อยแน่เนาะ เราก็เลย เอาสองโตไปก่อนพอ มื้อแลงยังไปการว่ามันสิมีบ่ตัวใหญ่เนาะ บรรยากาศกลางสวนแรงๆห้าโมง ตะเวนใกล้สิตก ออกมาจากหาขุดกระปูก็เลย แวะ จุกขี้เหงื่อผู้ ไผ่คนแต่ตัวอยู่ผู้ อืม บรรยากาศกลางสวนทุเรียน ยอดกำลัง ยอดอ่อนกำลังออก นี่อยู่ ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช แรงงานลาวอยู่ใน ประเทศไทยพี่น้อง นี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องขอตัวลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าเนาะ ไปหากระปูก็ได้แต่สองโตคือเห็นนั่นแหละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คำกอง ถ่ายคลิปต่อๆไปพี่น้อง สบายดี